สุภาพสตรีเดินแบบ POEM ต้องบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากสำหรับงาน Bangkok International Fashion Week ปี สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นที่ลานพาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอน ทางสยามพารากอน ซึ่งในปีนี้ได้มีแบรนด์ไทยชั้นนำต่างๆ ขนคอลเลกชันมาจัดแสดงกันเป็นจำนวนมาก โดยหนึ่งในแบรนด์ในปีนี้ที่หลายคนจับตาก็คือ POEM ที่มาพร้อมกับซิกเนเจอร์ของแบรนด์ในชุดไล่สีที่ใครใส่แล้วแพง จนดาราจับจองเลือกชุด POEM ไปเดินงานพรมแดงกันกระหน่ำ ซึ่งทาง POEM ได้จัดเดินแบบแนะนำคอลเลกชันใหม่ โดยเน้นไปที่การเลือกนางแบบที่มีความหลากหลายและลื่นไหล ไม่จำเป็นต้องเป็นดาราหรือซูเปอร์โมเดลอย่างเดียว โดยในงานนี้ก็ได้มีสุภาพสตรีชุดขาวท่านหนึ่งที่สวยสง่าสมวัย มาร่วมเดินแบบเคียงข้างกับโมเดลอย่างแพนเค้ก เขมนิจ ออกแบบโดยชุติมนต์ แอนชิลี มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งสุภาพสตรีท่านนั้นก็คือ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีชยา สิทธิพันธ์ พี่สาวคนโตของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ ซึ่งขณะเดียวกันนั้น นายแพทย์ฉันชาย และนายชัชชาติก็ได้เข้ามาชม fashionshow ริมขอบเวที พร้อมมีการไลฟ์ในช่วงของการเดินแบบ โดยวินาทีที่ถึงคิวพี่สาวเดินออกมา ชัชชาติก็ได้แซวว่าหน้านิ่งมาก เมื่อถึงจังหวะที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีชยา เดินผ่านหน้าน้องชาย ทั้งสองคนที่นั่งให้กำลังใจค่ะ ทางนี้ก็ได้มีการโบกมือซ้ายทักทายด้วยความยิ้มแย้ม เมื่อจบการเดินแบบ ทั้งสองพี่น้องก็นำช่อดอกไม้และเค้กร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดของพี่สาว ซึ่งสร้างความเซอร์ไพรส์และประทับใจให้ผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก ส่วนนายชัชชาติเปิดเผยว่า วันนี้มาเชียร์พี่สาวที่มาเดินแบบและร่วมเชียร์ดีไซเนอร์ไทย ที่สร้างความประทับใจ มีฝีมือไปไกลมาก ส่วนตัวมองว่าสิ่งที่ได้จากการชม fashion ครั้งนี้ ต้องสร้างโอกาสให้เขา กรุงเทพมหานครไม่ได้เก่งเรื่องคอนเทนต์ แต่เก่งด้านสร้างโอกาส การจะส่งเสริมด้วย fashionshow กรุงเทพ สามารถหาสถานที่ต่อยอดทำได้ แต่ไม่ควรไปวุ่นหรือยุ่งกับงานดีไซเนอร์ คนไทยที่ฝีมือดีมาก ตัดเย็บดี เห็นแล้วปลื้มใจ ภายหลังจากการเดินแบบ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีชยา ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เป็นวันที่มีความสุขค่ะ ไม่เคยเดินแบบมาแม้แต่ครั้งเดียว ตอนที่เชิญมางาน ทางนั้นทักว่าวันนั้นตรงกับวันคล้ายวันเกิดเราพอดี ส่วนเราก็เอากับเขาด้วย ทั้งที่ไม่เคยมางาน fashion ไม่เคยเดินแบบ นี่เป็นครั้งแรกจริงๆ ในเรื่องการ design เสื้อผ้า ชอนชวนนท์เจ้าของ POEM ค่ะ เคยเป็นลูกศิษย์เราในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ย้อนไปตอนที่ทำโปรเจกต์สมัยเรียน ถ้าหากคนอื่นทำหนึ่งร้อยเขาจะทำเก้าร้อย เป็นคนที่มีแรงเยอะและเป็นเด็กดีมาก fashion วันนี้ทุกคนคงจะได้เห็นว่ามันตัดเย็บยากจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามพารากอน และเรียบเรียงข่าวจากขอบข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ